ห้า หลักการพื้นฐานความสำเร็จในการที่จะประสบความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้น การตั้งเป้าหมายที่เราอยากได้ แล้วลงมือทำเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายนั้นๆ บางครั้งก็ไม่สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ อย่างเช่น เมื่อตอนต้นปีเราตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าเราอยากจะลดน้ำหนัก เราอยากจะเก็บเงิน เราอยากจะทำนู่นนี่นั่น แล้วเราก็ทำไม่ได้สักเรื่องนึงค่ะ จดลิสต์เอาไว้ประมาณสิบเรื่อง แต่ก็ไม่ได้ วันนี้นะคะ เอาหลักการพื้นฐานที่จะทำให้เราทำได้มาฝากกันค่ะ ห้าหลักการพื้นฐานของความสำเร็จนี้นะคะ มาจากศาสตร์ Neuro-Linguistics Programming เอ็น แอล พี นั่นเองค่ะ ที่มาจากการศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จที่เกิดมาเป็นคนธรรมดาธรรมดา หรือคนที่มีต้นทุนชีวิตติดลบ แล้วสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จขึ้นมาเองได้ ทำได้อย่างไร เขาพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จล้วนมี ห้า หลักการพื้นฐานความสำเร็จดังนี้ค่ะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วลองคิดตามว่าเราจะปรับไปใช้อย่างไรได้บ้าง หนึ่ง รู้ผลลัพธ์ที่ต้องการ Know your outcome ค่ะ ชัดเจนว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เป้าหมายที่สำคัญของเราอย่างไรบ้าง หรือเราอาจจะใช้จินตนาการค่ะว่าถ้าเราได้รับผลลัพธ์นั้นจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเรารู้สึกถึงผลลัพธ์นั้น เรารู้สึกว่าเป้าหมายที่เราได้ สมมุติว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากเก็บเงิน หนึ่งแสน บาท เราต้องจินตนาการว่า เงิน หนึ่งแสน บาทนั้น ถ้าเราได้ เราจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ถ้าบรรลุเป้าหมายนี้แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างไร และสิ่งที่เราจะทำส่งผลต่อคนอื่น ครอบครัว เพื่อน สังคม อย่างไรบ้าง และตอบโจทย์คุณค่าอะไรในชีวิตของเราบ้าง เช่นความภาคภูมิใจ ความมั่นใจ ครอบครัว ความมั่นคงแล้วถ้าเป้าหมายนี้ไม่สำเร็จเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เราจะสูญเสียอะไรบ้าง ถ้าเป้าหมายนี้สำคัญต่อเรามากพอ เราจะมีแรงมากพอที่จะมุ่งมั่น ตั้งใจลงมือทำตามเป้าหมายนี้ได้ค่ะ และเช็คดูว่าเป้าหมายนี้เป็นไปได้ไหม และส่งผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมของเราไหม เช่น เป้าหมายคือได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ เราจะไม่ได้อยู่กับครอบครัว ครอบครัวเราเห็นด้วยไหม หากครอบครัวไม่เห็นด้วยส่งผลเชิงลบ ก็ลองปรับเป้าหมายให้กระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมของตัวเราด้วยนะคะ เช่นเปลี่ยนเป้าหมายเป็นได้ไปดูงานต่างประเทศแทน หรืออื่นๆนะคะ เราก็ต้องลองปรับด้วยว่าถ้าเป้าหมายของเราที่เราจะไป หรือถ้าเราทำอย่างไร หรือว่าเราต้องทำงานเพื่อเก็บเงิน แล้วเราไม่ได้ดูแลครอบครัว อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้ชีวิตแบบสมดุลด้วย จะต้องใช้ชีวิตแบบ balance ด้วยนะคะ สอง ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ พอเรารู้ผลลัพธ์แล้ว เรารู้เป้าหมายของเราละ เราต้องลงมือทำค่ะ ถ้าเราไม่ take action เราไม่ action now ในทันที เราก็จะไม่ได้สิ่งที่เราคาดหวังไว้ เป้าหมายของเราก็จะเป็นไปไม่ได้ค่ะ สิ่งที่จะเปลี่ยนความฝันเป็นเป้าหมายก็คือการลงมือทำนั่นเอง และช่วยให้ฝันของเราเป็นจริง การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเป็นหัวใจสำคัญข้อหนึ่งของความสำเร็จเลยค่ะหากเราทำบ้างไม่ทำบ้างก็ยากที่จะทำให้สำเร็จได้ค่ะ เราสามารถฝึกฝนนิสัยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ โดยการซอยเป้าหมายออกเป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายๆค่ะ เพื่อให้เราเกิดความสำเร็จเล็กๆ small win ก่อนก็ได้ ให้เราภาคภูมิใจ อย่างเช่นในเรื่องของการเก็บเงิน เราซอยเป้าหมายเลยค่ะ สมมุติว่าถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะเก็บเงิน หนึ่งแสน บาท ในหนึ่งเดือน เราต้องเก็บเท่าไหร่ ในแต่ละสัปดาห์เราต้องเก็บเท่าไหร่ ในแต่ละวันเราต้องเก็บเท่าไหร่ ซอยเป้าค่ะ พอเราซอยเป้าได้ หรือเราตั้งเป้าว่าเราต้องปลดหนี้ได้ เอาก้อนเล็กก่อน ก้อนเล็กสำเร็จละ ก้อนต่อไป ก้อนต่อไป พอเราสำเร็จไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกดีต่อตัวเองมากๆค่ะ ให้เราภาคภูมิใจและมีวินัยลงมือทำ ทำเรื่องใหญ่ๆต่อไป ถ้าเราทำเรื่องเล็กๆได้ละ เราจะยิ่งทำเรื่องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ความสำเร็จก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น เช่น สมมุติว่าเราตั้งเป้าในเรื่องของการลดน้ำหนัก เราตั้งเป้าว่าเราจะต้องออกกำลังกาย อาจจะออกในช่วงแรก ห้า นาทีก่อน พอ ห้า นาทีสำเร็จทำได้ต่อเนื่อง เพิ่มเป็น สิบ นาที เพิ่มเป็น สิบห้า นาที เพิ่มเป็น ยี่สิบ นาที เพิ่มเป็น ยี่สิบห้า นาที เพิ่มเป็น สามสิบ นาที เราจะเริ่มรู้สึกดีต่อตัวเอง หรือบางคนเพิ่มเป็น หนึ่ง ชั่วโมง เราก็รู้สึกว่าเรากำลังมีกำลังใจ พอเราเริ่มทำได้ ห้า นาทีแรก เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าเรามีกำลังใจและเราภูมิใจที่ฉันได้ตื่นมาออกกำลังกายแล้ว ฉันได้รู้สึกว่าฉันได้ออกกำลังกายทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้ว แล้วเราก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะสำเร็จลดน้ำหนักได้ ร่างกายแข็งแรง หรือไปเพิ่มวินัยในการลงมือทำเรื่องอื่นเพิ่มอีกก็ได้ สมมติว่าเราทำเรื่องนี้สำเร็จแล้ว อ่ะ เราไปสร้างวินัยเรื่องของการรับประทาน งดแป้งให้น้อยลง ลดความหวานให้น้อยลง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ ให้เราไปถึงเป้าหมายของเราให้ได้ค่ะ สาม สังเกตด้วยประสาทสัมผัสของเราค่ะ เมื่อเราลงมือทำไปสักระยะหนึ่ง ให้เราหมั่นสังเกตระหว่างทางด้วยค่ะ เพื่อเห็นความผิดปกติที่ทำให้ไม่ถึงเป้าหมาย เราจะได้รู้ตัวและปรับเปลี่ยนทันทีค่ะ อย่างเช่นนะคะ การเป้าหมายของเรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับสามีหรือภรรยา เราเริ่มสังเกตเห็นว่าช่วงหลังมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ถกเถียงกันบ่อยๆ ต่างคนต่างอารมณ์เสีย หรือเป้าหมายมีเงินเก็บเพิ่ม หนึ่งแสน บาท เราสังเกตเห็นว่าเราตั้งใจเก็บประหยัดมาก แต่ก็มีเหตุให้เงินออกไปที่ยังเก็บเงินไม่ได้ตามเป้าหมาย เราก็ต้องมาย้อนดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เราใช้จ่ายอะไรลงไปบ้าง หรือเกิดอะไรขึ้นกับเรา ทำไมเราถึงเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ สร้างลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ เราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง หรือปรับ mindset ค่ะ คนที่เก็บเงินไม่ได้ อย่างตอนแรกที่เอทำงาน ช่วงที่เอเริ่มทำงาน เอก็เก็บเงินไม่ได้เช่นเดียวกัน และแถมเป็นหนี้ด้วย เนื่องจาก mindset ของเราอะค่ะ ยังเป็น mindset ของความขาดแคลน พอมันเป็น mindset ของความขาดแคลน ก็ทำให้เราเก็บเงินไม่อยู่ จะมีเงินจะมีเงิน มันก็จะมีเรื่องให้เราต้องใช้ มีเรื่องให้เราต้องเอาออกไปค่ะ แต่พอเราปรับเปลี่ยน พอเอปรับเปลี่ยน mindset ใหม่ เป็น mindset ของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย และเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ก็คือเรื่องของการพอรายได้เข้ามาปุ๊บเราเก็บก่อน เก็บก่อนที่จะใช้ค่ะ เราก็เลยมีเงินเก็บ มีเงินออม ตัวอย่างที่สาม ในเรื่องของเป้าหมายเรื่องรูปร่างที่ดีขึ้น น้ำหนักลดลง สิบ กิโลกรัม ออกกำลังกายจนน้ำหนักเริ่มลดลง แต่เริ่มมีอาการปวดเข่า นี่คือสัญญาณแล้วว่า เอ๊ะ หรือเราออกหนักเกินไปไหม หรือร่างกายเราเกิดอะไรขึ้น ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เพื่อที่เราจะได้รับรู้และทำให้ไปถึงเป้าหมายของเราได้ สี่ มีความยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เมื่อเราเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น ถ้าเราออกกำลังกายแล้ว เราเกิดปวดเข่า เกิดอะไรขึ้น เมื่อเราเห็นความผิดปกติเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการ อย่างเมื่อกี้ที่มีตัวอย่างนะคะ เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับสามีและภรรยา ก็ปรับพฤติกรรม เมื่อมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เราลองเริ่มเปิดใจรับฟัง ไม่พูดด้วยอารมณ์ และฝึกสติให้รู้เท่าทันอารมณ์เพื่อให้ใจเย็นขึ้นค่ะ บางครั้งเราก็ใจร้อน เราอาจจะปรับเปลี่ยนให้เรารับฟังเขาก่อน รับฟังในสิ่งที่เขาอยากพูดก่อน แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้นค่ะ ตัวอย่างที่สองก็คือเรื่องของการเก็บเงิน หนึ่งแสน บาท เมื่อเรารู้สาเหตุที่เงินออกไปละ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการบันทึกรายรับรายจ่ายเพื่อวิเคราะห์สาเหตุ และแก้ไขให้ถูกจุด เช่นพบว่าค่าใช้จ่ายมากในการรับประทานอาหารนอกบ้าน เราก็อาจจะลดความถี่ในการรับประทานอาหารนอกบ้านบ้าง แล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยน mindset ในเรื่องของการเงิน ที่ทำให้เราเริ่มเก็บเงิน เมื่อมีรายได้เข้ามาให้เก็บไว้ก่อน แล้วเราจะเก็บได้ค่ะการลดน้ำหนัก การออกกำลังกายจนน้ำหนักเริ่มลดลงตามเป้าหมายแต่ปวดเข่า เราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกาย เช่น ไม่กระแทกเข่า low impact แบบ low impact เช่น ว่ายน้ำ หรือควบคุมอาหาร ลดอาหารที่มีไขมัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ค่ะ ห้า ลงมือทำด้วยกายและใจที่ดีเยี่ยมค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ลงมือทำด้วยกายและใจที่สอดคล้อง รู้สึกดี มีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งที่เราทำ หากเรารู้สึกไม่ดีต่อสิ่งที่เราทำ ต้องหาสาเหตุและแก้ไขก่อน หรือทำตนเองให้รู้สึกดีก่อน แล้วค่อยลงมือทำสิ่งนั้น เช่น ออกกำลังกายให้สดชื่นก่อน แล้วค่อยไปลงมือทำให้เข้าใกล้บรรลุเป้าหมายนั้นๆค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งห้าข้อแล้ว จดจ่อมากพอ เราจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราต้องการได้ค่ะ ลองนำเอาห้าหลักการนี้ ห้าข้อนี้ไปประยุกต์ใช้กับเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยการทำให้มีความภูมิใจในตัวเอง ทำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ ห้าพฤติกรรมนี้ ห้าข้อนี้ ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ในส่วนของ ห้า หลักการพื้นฐานสร้างความสำเร็จของเราค่ะ ฝากไว้นะคะ ช่องของ เอ เองนะคะ ก็จะเอา mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ รีวิวหนังสือต่างๆ อัปเดตในเรื่องของการเงินเอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันนะคะ ในช่องของโค้ช เอ สอนการเงินค่ะ และเออยากแนะนำนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนังสือในเรื่องของการเงินนะคะ มีทั้งหมด สาม เล่มด้วยกันนะคะ ที่เออยากแนะนำนะคะ การลงทุนกับตัวเองที่ต่ำที่สุดนะคะ การพัฒนาตัวเองที่ราคาถูกที่สุดนะคะ ก็คือการอ่านหนังสือค่ะ การอ่านหนังสือนะคะ ทำให้เอเปลี่ยนชีวิตของเอมาแล้วนะคะ ในส่วนของการอ่านหนังสือค่ะ หนังสือเล่มแรกที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มแรกที่เออ่านหนังสือของโค้ชหนุ่มนะคะ คุณจักรพงษ์เมธพันธ์นั่นเองนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่ทำให้เอปลดหนี้มาแล้วนะคะ เป็นเรื่องพื้นฐานในเรื่องของการเงินนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ เป็นเล่มแรกนะคะ ที่เออ่านหนังสือเรื่องการเงิน เล่มที่สองนะคะ Money Summary ค่ะ สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่มนะคะ เอาในส่วนของความรู้ของคุณจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ The Money Code นะคะ สรุปโดยเซนเซแปะนะคะ เล่มนี้คุณวิทูลสูงกิจบูลเซนเซแปะเป็นคนเอาความรู้ของ The Money Code นะคะ มาสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ มี short note ให้ มีรูปการ์ตูนอ่านเข้าใจง่าย คุณสามารถอ่านจบภายใน สาม ชั่วโมง และมีประวัติ มีประสบการณ์ของ เซนเซแปะด้วยนะคะ ของคุณวิทูลสูงกิจบูลที่ลาออกจากงานประจำทิ้งรายได้หลักแสน เพื่อที่จะทำธุรกิจส่วนตัวทำฟรีแลนซ์ แล้วตอนนี้รายได้เกินงานประจำไปแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ใครที่อยากที่จะมีความรู้เรื่องของการเงินนะคะ อัปเดตตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองทำให้ เราปลดหนี้ได้ทำให้การเงินของเราดีขึ้นชีวิตของเราดีขึ้น ถ้าการเงินของเราดีนะคะ อีกเล่มหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ เป็น best seller เลยก็คือ มั่งคั่งทางชีวิตของคุณพอนะคะ ภัทรพลศิลปาจารย์นะคะ Money Mastery ทำยังไงให้คุณมั่งคั่งทางชีวิต การลงทุนมีทั้งเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการปลดหนี้ ในเรื่องของการลงทุน ทำยังไงให้ชีวิตของเราสมดุลมีความมั่งคั่งทางชีวิต ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะ จะเป็นเรื่องของทั้งเงินเวลาสุขภาพความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากมีความมั่งคั่งทางชีวิตต้องหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ แนะนำนะคะ หนังสือเล่มนี้ แล้วทำยังไงให้เงินงอกเงยมีความมั่งคั่งทางชีวิต ก็หนังสือเล่มนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับหนังสือสามเล่มนี้นะคะ ช่องของ A นะคะ ก็จะเอาบทความดีๆมาฝากกันไว้ในทุกๆวันค่ะ ช่อง Podcast Code A Easy Money การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Code A Easy Money